ฝากฝั่งผู้ร้องอย่างคุณธีรยุทธ์นะคะให้สัมภาษณ์กับเนชั่นทีวีระบุว่าจะขอกลับไปทบทวนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาว่าจะดำเนินการใดๆต่อไปส่วนที่ตนเองเนี่ยยังมีคำร้องอีกฉบับหนึ่งนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ไปยื่นไว้ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เกี่ยวกับนโยบายในคดีดังกล่าวแล้วกกต.ก็ชี้แจงนะคะว่ามีคำวินิจฉัยออกมาว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายแต่ทีนี้เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ทำให้ข้อเท็จจริงเนี่ยคลาดเคลื่อนไปดังนั้นจะไปพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาวันนี้ก่อนจะตัดสินใจดำเนินการต่อไปคาดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะมีแนวทางที่ชัดเจนค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็ไปยื่นไปที่กกต.แต่ว่ากกต.ก็มีหนังสือแจ้งกลับมาว่า นโยบายที่ ก้าวไกลใช้หาเสียงเนี่ยไม่ขัด
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่ากกต.มีคำวินิจฉัยที่อาจจะ
ไม่ตรงกับศาลรัฐธรรมนูญ
คลาดเคลื่อนหรือผิดพลาด อะไรนะไม่ตรงกับความเห็นของศาลที่ท่านได้มองเดี๋ยวคืนนี้นั่งฟังทบทวนอีกสักรอบนึงก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยกำหนดบทบาทดูว่าจะต้องทำประการใดบ้าง
คุณผู้ชมครับล่าสุดนักร้องมาแล้วนะครับนี่นักร้องตัวจริงเสียงจริงคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าวันพรุ่งนี้เลยนะครับไม่รอช้านะครับ1 กุมภาพันธ์ 10 นาฬิกาจะเดินทางไปคัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ไปยื่นหนังสือให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ดำเนินการยุบพรรคก้าวไกลพร้อมกับส่งเรื่องให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เอาผิดจริยธรรมของสมาชิกและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญครับ
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวเนชั่นทีวีโทรสัมภาษณ์คุณสมชัย ศรีสุทธิยากรในฐานะอดีตกกต.ค่ะคุณสมชัยเนี่ยบอกว่าจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ต้องมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาศึกษาแล้วก็พิจารณาคำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นค่ะว่ามีพรรคการเมืองที่อาจจะกระทำการล้มล้างหรืออาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 92 วงเล็บ 1 และ 2 ของพรบขออภัยค่ะพรป.หรือว่ากฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองหรือไม่นะคะโดยจุดนี้มองว่ากกต.อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนเพื่อศึกษาคำวินิจฉัยแล้วถ้ากกต.เห็นว่ามีการกระทำผิดของพรรคการเมืองก็ต้องส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุบพรรคนะคะก็คาดว่าศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ 4-6 เดือนหลังจากนั้นดังนั้นหลังจากนี้คุณผู้ชมอาจารย์สมชัยบอกว่าราวๆ 8 เดือนนะก็อาจจะอยู่ที่ช่วงเดือนกันยายนนี่แหละต้องรอติดตามทิศทางทางการเมืองไทยค่ะที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร